Yo, put your hands up! Hey, hey. Hey. จะพูดทำวันนี้ก็ไม่ดี จะบอกเธอในวันนี้มันก็วุ่นวายเธออาจจะบอกพรุ่งนี้ใจมันก็กลัวว่าจะ สาย เพียงแค่คืนนี้มันก็ใช่เวลา มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพัง โอกาสอย่างนี้ไม่รู้จะได้มีอีกเมื่อไหร One, two, three, come on! เธอหากจะขอพูดคำในใจให้ ฉันรักเธอเธอว่าพูดเรื่อง แต่เกิดที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ถึงคนแล้ว โอ้ baby เธอหากจะขอพูดคำในใจให้ เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าพูดเรื่อง แต่เกิดที่ฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ถึงคนแล้ว oh baby ที่อยากบอกนั้นมันจริงจากใจ เธอหากไม่ถูกใจแล้วไม่ควรไปสนโอ้ เธอจะรักของฉันและเธอไม่เคยพูดเรื่อง นี้ เพียงแต่ว่าคืนนี้มันก็ใช่เวลา มีเพียงแต่เราแค่สองคนตามลำพัง โอกาสอย่างนี้ไม่รู้ Yeah, yeah ถึงเวลาหรือยัง เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าพูดหรือยัง แต่เกิดว่าฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ถึงคนแล้ว oh baby เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอว่าพูดหรือยัง แต่เกิดว่าฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ถึงคนแล้ว oh baby ว่าไง One, two, three มือมา โอ้โหจะไว้ใจ ข้าวหูข้าวหู ให้เธอได้ฟังเฮ้เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอก็ควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby เฮ้เธอหากจะขอพูดคำในใจให้เธอได้ฟัง เธอหากจะพูดว่าฉันรักเธอเธอก็ควรหรือยัง แต่กับตัวฉันมั่นใจว่าที่พูดไป ทุกคนแล้ว oh baby สวัสดีทุกคนนะครับ เฮ้ ฉันไม่ใช่ไม่รู้ฉันไม่ใช่ไม่รู้คำที่ฉันไม่บอก ฉันไม่ใช่ไม่รู้แต่ฉันไม่ใช่ไม่รู้ก็พอ ไป คำไม่ได้ดีคำที่ไม่ได้ดีไม่เคยโยนไปให้ใคร ให้เธอคนเดียวให้ฝันคนเดียวก็พอแล้วที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจริงไม่จริงก็ไม่ต้องมาบอกฉันไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองทำให้เธอดูแต่อย่าเพิ่งกันนะ บอกว่ารักก็แค่รักก็ฉันแค่นั้นไม่เธออยากให้เพราะอยากให้ซึ้งให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักก็แค่รักก็ฉันแค่มาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้มาแน่นอน ให้เธอพูดซ้ำจะให้เธอพูดซ้ำก็ยังเป็นจริงทุกคำฉันก็ไม่ได้เพ้อแต่ฉันก็ไม่ได้ฝันที่บอกไว้ แค่ได้รับได้รู้ให้เธอได้รับได้รู้ว่ามันจะอยู่ข้างใน เธอไม่ได้บอกฉันคงไม่อาจยืนยัน ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดหลอกๆจริงไม่จริงก็ไม่ต้อง เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแค่ลองทำให้เธอดูแต่อย่าเพิ่งกันนะ ว่าไง ก็ฉันแค่ บอกว่ารักก็แค่รัก ฉันดูเธอดีไม่ได้ละเมอแน่นอน Yeah. Oh, oh, ooh, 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 ooh. ที่ฉันชอบมาพูดบ่อยๆฉันไม่ได้มาพูดลอยๆจริงไม่จริงก็ไม่ต้องสาบานก่อนฉันไม่ใช่คนไม่เป็นไรแค่ลองถามหัวใจเธอดูอย่า เพิ่งนะมาอีกที บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันเกิดมาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละเมอแน่นอนบอกว่ารักก็คือรักก็ฉันเกิดมาให้เธออยากให้พออยากให้ซึ้งให้เธอได้ถูกใจ บอกว่ารักก็คือรักก็ฉันเกิดมาเองด้วยใจ ฉันรู้เธอดีไม่ได้ละเมอ สวัสดีครับ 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 สวัสดีไหมครับ คิดถึงไหม ไม่ได้เจอกี่วัน วันเดียวเหรอ ไม่ถึงวันด้วย มีแชมเปญด้วย ฉลองอะไรดีวันนี้ ฉลองเรื่องอะไรครับผม เออ ฉลองอะไรดีครับมโน ฮะ อ่า รู้แล้ว วันนี้ มาช้านิดหน่ อยขอโทษนะครับ ไม่ใช่โรคจิตแต่อย่างใด ไปตัดผมมา อยากเห็นไหม เพราะว่า เอาให้มันเข้ากับ สมญานามที่เรียกว่าคุณหลวง พร้อมนะ ปิดกล้องนะเพราะจะเปิดแป๊บเดียว ฮัลโหล เจอ ตื่นเต้นไหม ฮะฉลองตัดผมไหม เอาไหม เปิดนะ พระหุง พร้อมไหม คุณหลวงอยู่นี่ คุณหลวงอยู่นี่ ดีไหม ชอบไหม เหรอ ฉลองก่อนนะ แก้วอยู่ไหนครับ อ๋อไม่มีเหรอ อ่ะนับฮานาทูเซต อยากผมทรงใหม่นะครับ เขินยังไม่ชินเดี๋ยวก็ อะไรนะไม่ติดเหรอ ได้เลย อันนี้งบหมดเหรอ ไปใคร งบหมดเหรอ ดีแล้วดีแล้วครับประหยัดเอาไว้นะครับเพื่อ Meet and Greet ของเราไง เพื่อ Meet and Greet แล้วก็เพื่อคอนเสิร์ตของเราไง เมื่อเนื้อร้องเนี่ย firm มาก ตรงนู้นนี่ แต้มบุญสูงนะฮะ <laughs> มาตั้งแต่กี่โมงครับตรงนู้น ดูเวทีจังเลย <laughs> แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นไงบ้างนั่งขัดสมาธิเข่าโอเคไหม <laughs> เข่าโอเคไหมครับ ยังโชคดีที่มีแต่วัยรุ่นไง ใช่ป่ะ มี fanboy ไหมวันนี้ fanboy Hi fanboy สวัสดีครับเอ้ fanboy พาหูลูกพ่อ อยากกอดหน่อยนี่มาจากพิษณุโลกเหรอ มากี่วัน มาวันเดียวให้พาหุงเข้ามาหน่อยได้ไหมครับ พาหุงพาหุง โอ้โห คุณแม่พาหุงก็ใจดีนะครับอุตส่าห์พาพาหุงมาขอบคุณมากนะครับพาหุงมาก่อนเลย คิดถึงไหม เดี๋ยวเปิดเทอมก็ไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหม ช่วงนี้มีเวลาว่างก็ต้องรีบบอกให้คุณแม่พามาโอเค มาบ่อยๆนะเปิดเทอมเมื่อไหร่ครับ โอเค ลูกพ่อ เพราะว่าพ่อ พูดไม่รู้เรื่องเหมือนพ่อเลย หิวน้ำไหมเอาน้ำไปกินเอาน้ำให้ป้าหุงหน่อยครับ แล้วป้าหุงหันไปบอก คุณป้าบอกว่าทางนี้ ทางนี้ทางนี้ หนึ่งสองสาม เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยหนึ่งสองสาม เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยหนึ่งสองสาม ได้ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ฝนตกกันหรือเปล่าครับ อ๋อลำบากไหม บางทีก็ไม่ชอบหน้าฝนเหมือนกัน เพราะว่าสนแต่หน้าเธอมากกว่า ไม่ใช่แค่แม่นมหรอกพี่ช่างกล้องก็อย่างเงี้ย โอเค ผลิตจาก ถึงลำบากก็มาใช่ไหมครับขอบคุณมากๆเลยนะ มาจากไหนกันน่ะ มาจากไหนนะครับ โอ้สายไหม สายไหม สายไหมสายไหม ชอบมากอ่ะ ข้างหลังครับเห็นนะเห็นทุกคน โอ้ ไม่เลยครับ เฮ้ย พี่ก็บอกพี่ก็มาไกล เดินทางหลายชั่วโมงมาจากลาดกระบัง ฮะไม่ได้เหรอ อันนี้ใกล้ลาดกระบังไหม อันนี้ใกล้ลาดกระบังไหมครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตนี่ไงเป๊กผลิตโชค Live in Las ไม่ใช่ Las Vegas นะ Las กระบัง อะไรนะ Jolly Bear ทุกคนรู้ไหมว่า Jolly Bear ของใคร ไม่ใช่ Jolly Bear ป่ะ VIVO มาจากไหนครับ มี Breeze หนองจ๊อก อะไรนะครับ ได้เดี๋ยวเสร็จนะ 감사합니다 선생님 좋아해요. สบายเลยนะตรงนู้น ขอครับ ขาหมู เรามี ข้าวด้วยนะ เฮ้ย ขอบคุณครับ อุบล แล้วตอนที่ไปอุบลได้เจอไหม เจอสองรอบเลย มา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  เออไม่บอกว่าเอาเสื้อมาขายเหรอ อ๋อ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปแจกดีกว่า เดี๋ยวไปทำของด้วย เอามาเขามาไกลใช่ไหมครับพวกเราต้องเป็นเจ้าบ้านใช่ไหม เออ ให้แม่นมกินให้ดูหน่อย เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะอะไรอ่ะ คือในความน้องเดินมานิ่งๆน้องเอา Yes มาให้ เป็นการกำจัดถุงใต้ตา สวัสดีครับ โอ้เฮ้ยนี่โรงเรียนเดียวกันนี่ ใช่ไหม ใช่แน่ๆเลย อ้าวไม่เอาอะไรมาให้เหรอ อ๋อมากอดอย่างเดียวใช่ป่ะ โอเค ถามจริงๆว่ามาดูกันบ่อยๆอย่างนี้เบื่อหรือเปล่า แต่ว่าก็มีเพลงอยู่ มีเพลงดังอยู่ไม่เยอะ ก็ต้องร้องซ้ำๆไป โอเคนะ สวัสดีครับน้องอะไรขอกอดหน่อยครับน้องขอกอดหน่อยครับ อันนี้คือคุณแม่ส่งมาใช่ไหม เอาแม่มาให้ การที่เอาลูกหลานมาดูคอนเสิร์ตจะได้เปรียบ โอเค มาร้องเพลงกันเถอะ